โทรหาป้าหวาที่อยากไปเที่ยวตูน
ก็ให้มันโทรมาแล้วนี่ ฮัลโหล
ป้าหวาไหม
ครับผมปะวาเอง
เออไม่นี่ว่าจะไปเที่ยวตูนหีดวะ
อ๋อจะมาเที่ยวที่สตูลเหรอครับ
ต้นพาไปเที่ยวทีได้ไหม
อ๋อได้
โอเคโอเค
เจอกันเจอกัน
เออเออ
ได้ลูกค้าเรามาเที่ยวตูล ในบุนีวะมันนัดตี 2นี่แค่ตี 3เลยไม่มาที่เลย
แขบพวกมึงเขาไม่ตะท่าแล้วมาแชร์ทีนึงแล้ว ล่าหมดเร็วๆเขารออยู่ เฮ้ยป้าหวา
มากันสี่คนเด้อ
มากันเสคน
สี่คนนี่
นี่เป๋าลากเรานี่
เออเอาเป๋าไปตั้งให้ที่บนรถหน่อย
เราท่านี่เนาะ
มาเดินมาตามเลย
เออ
เราจะพาไปเลยที่รูปวาดเนาะ
รูปวาดอะไรอ่ะ
street art นั่นเขาเรียก
อะไร street art
นี่ปันนี่
อ๋อ รูปที่เขาวาดฝาผนังนั่นเหรอ
ใช่นี่เลยปันนี่เลย
อุ้ยนี่เหรอ
นี่เลย
เขาเก่งเนาะ
โอ้เอามาถ่ายรูป
รามังเหรอ
อุ้ย
อย่ารูป
อ๋ออย่ารูปเราเหรอ
เดี๋ยวสีมันโลกหมด
ของแม่ต้อง
เอา action แช่หนึ่งสองสาม เราไปเที่ยวเรา
โอเค
ไป
มีเยอะเนาะสตูลเนาะ
อ๋อนี่จะมีพามาอีกที่หนึ่งแล้วนี่
อุ้ย
ตรงนี้มันเป็นที่รูปวาดเหมือนกันเลยเข้าไปถ่ายรูปได้เลย
รามังเนาะ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันเองไปเลย
ลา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  ถ่ายรูป
นี่มันไก่เจ๋
ไก่เจ๋
ไก่เจ๋เหรอ
ถ่ายรูปให้เราทีเนาะเราจะไปโชว์โบเถบ้าน แมวต้องทำท่าปันดิ
นี่บ่อน้ำ
ที่หมาไหม
บ่อน้ำผีอะไร
นี่บ่อน้ำ
บ่อน้
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ
อ๋อ
ที่หมาไหม
ไม่เป็นเหรอ
เรามาจากบางกอก บางกอกไม่มีเลยนะแบบนี้
จริงเหรอ
บางกอกไม่มี มีแต่ภาคใต้สตูล
ปลาเรเชอร์นี่
ป่าสีส้ม
ฮะ
ป่านีโม่
เออปันพือมั่งไปเที่ยวแล้วมัน
รามังอย่างแรงเลย
นี่เลยสตูลบ้านเรามัน
อุ้ย
ตรงนี้ยันเขาเรียกว่าถนนบุรีวานิชเลยตรงนี้นั่น
อ๋อ
นี่แถวนี้เขาก็จะมีรูปวาดนี่คักๆเลยนี่ นี่วิธีการละหมาดเนาะ
นี่เขามาหยังเหรอ
ใช่เดี๋ยวมาแล้วต้องถ่ายรูปให้หมดเลยเนาะ
ได้เดี๋ยวเราก็เซลฟี่ นี่ก็ทำอะไรแบบนี้
นี่เขาเรียกว่าวิธีการเข้าสุนัตหรือว่าตัดแขกของพี่น้องมุสลิมเขาเลย
อ๋อ
เขาตัดแขก
เข้าแขกไอ้นั่นเหรอ
ใช่คือโบชายทุกคนนั่นที่เป็นอิสลามนั่นเขาต้องตัดแขกทุกคน
อ๋อ
ทำไมเขารู้กันเหรอ
มันเจ็บแล้วมันเจ็บ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราไปที่อื่นแล้วเนาะ
ตรงไหนลาว
มันมีคาลุยนี่
ขลักคาลุยเหรอ
เออ
เฮ้ยมันเหนื่อยนี่เดินเยอะเกินนี่ นี่คือสุเหร่าอะไรนี่ใหญ่จัง
นี่นั่นเขาเรียกว่าสุเหร่ามัมบังเลย หรือว่ามัสยิดมัมบัง สุเหร่ากลางของชาวสตูลเลย
อ๋อ พันนี้นี่เอง
ใช่ สวยไหม สวยไหม สุเหร่า
สวย สวยอย่างแรงเลย
เออ สวย รามังนี่ตรงนี้นี่ นั่นแหละ น่า ไปชมบรรยากาศ
รู้กันแล้วไหมนี่ ว่าเขามีการจัดงานย้อนวันวานเมืองเก่าของสตูล ที่ถนนบุรีวานิช อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 ธันวาคมนี้ งานเขามีกิจกรรมคลักๆ มีการจัดแสงสีเสียงโซนเมืองเก่าสตูล มีการแสดงดนตรี ศิลปะวัฒนธรรมของสตูล ตลาดนัดอินฟลูเอนเซอร์ และก็ได้พบกับแขกรับเชิญพิเศษ ศักดิ์สิทธิ์ แท่งทอง มาโนช พุฒตาล พร้อมด้วยเอก พจนาถ และก็วงลีดี้ พี่น้องเออ เขาจัดเต็มเลย 5 วัน 5 คืน มีจุดถ่ายรูป จุดเช็คอินให้เพียบเลยพี่น้อง แล้วมาพบกันเนาะ เติ้นอย่าลืมนั่น
คือมั่งมาสตูลบ้านเรานี่
รามัง รามังอย่างแรงเลย
เออ
เออ เราต้องมาแล้ว
มาเที่ยวเลยเนาะ
มาได้
สตูลมีที่เที่ยวอีกเยอะเลยนี่
เหมือนที่เขาว่าเลย สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์
เออ ใช่ นั่นแหละ
รามัง
สตูลนี่มีที่เที่ยวคลักๆ เลย ทั้งบนบก ทั้งทะเล มีน้ำตก มีอะไรหาดคลักๆ เลย ขึ้นรถลงที่ไหน
ขึ้นรถที่คิว
ไป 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 มา มา มา